เจ้าอาวาสวัดม่วงเดือด เงิน 10 ล้านบาท ทองคำ 250 บาทหายวอด เจ้าอาวาสวัดม่วง ย่านบางแค แจ้งความว่าทรัพย์สินส่วนตัวมูลค่ารวมกว่า 22.5 ล้านบาทถูกขโมยจากกุฏิ เขายืนยันว่าเงิน 10 ล้านบาทเป็นของตนเอง เบิกมาซื้อทองเก็งกำไร และเก็บในกระเป๋าเดินทาง ส่วนทองคำแท่ง 250 บาทที่หายไปนั้น ก็เป็นทรัพย์ส่วนตัวเช่นกัน ตำรวจสน.เพชรเกษมระบุคดีอยู่ระหว่างสอบสวน และมุ่งเป้าไปยังคนในวัด เพราะไม่มีร่องรอยงัดแงะ และมีกุญแจล็อกหลายชั้น เจ้าอาวาสยอมรับว่าเป็นความประมาท ส่วนกล้องวงจรปิดก็ถูกปิดเองเพื่อปกป้องภาพส่วนตัว ตอนนี้ตำรวจพฐเร่งเก็บลายนิ้วมือ ตรวจสอบเส้นทางการเงิน พุ่งเป้าไปยังผู้ต้องสงสัย 4-5 ราย ทั้งไวยาวัจกรและลูกศิษย์ที่ใกล้ชิด เรื่องนี้สะท้อนภาพว่า ยิ่งทรัพย์สินมาก ยิ่งต้องโปร่งใส วัดควรมีระบบตรวจสอบที่ชัดเจนเพื่อป้องกันภัยรอบด้าน บอกหน่อยว่า คุณมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง xStoriesTeller เพื่อไม่พลาดข่าวสำคัญ ขอบคุณครับ